กระบะรีโวเลขไมล์เพียง 4,000 โล จะสวยขนาดไหน มาดูมาชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ก็สำหรับคันนี้ครับผมเป็น Toyota Hilux Revo 2.4 NT ครับ ปี 2023 ก่อนอื่นเลย <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืม ก็คันนี้นะครับ รถปี 2023 ครับผมเลขไมล์เพียง 4,000 กว่ากิโลนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับสวัสดีครับ นี่ครับ <laughs> ก็มีลูกค้าเดินทางมา รับรถ นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไป แยกดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราก็มา ของเรากันก่อนนะครับ คันนี้คุณลูกค้าครับผมเป็นรถปี 2023 นะครับ เรามาเปิดราคากันอยู่เพียงแค่ 449,000 บาทนะครับ 449,000 บาทราคาเนี้ยคุณลูกค้าจะได้รถปีใหม่ไมล์น้อย ตอนรถเข้ามาทีแรกเลขไมล์มัน 3,000 ปลายๆนะครับ แต่ว่าเรามีการขยับไปนู่นไปนี่ไปนั่น มันก็ 4,000 ขึ้นมาแล้วนะครับ ด้านหน้า สวยๆนะครับผมสีเดิมรอบคันนะครับ ชุดล้อเดิมศูนย์เป็นล้อเดิมโตต้านะครับ ยางเป็นยาง มิชลินนะครับ ปี 23 เดิมแท้ติดรถนะครับผม รถเพิ่งจะวิ่ง 4,000 โล รับรองนะว่าใช้งานได้ ยาวๆเลยนะครับ นี่ช่วงล่างเดิมสวยครับผม มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ อารมณ์ประมาณว่าเขาน่าจะเอาของทุกอย่างไปเป็นส่วนลดนะ ที่ว่าเจ้าของเดิมเขาออกป้ายแดงมานะครับ เป็นรถแคปเปิดนั่นเองนะครับผม ก็กุญแจรีโมทดอกหนึ่งนะครับ ภายในสวยๆแบบสวยๆเลยครับคุณลูกค้า แล้วก็ข้อเปรียบเทียบนะครับ ข้อเปรียบเทียบ ในส่วนของเรื่องเบาะนะครับ เบาะมันเบาะมันเดิมอยู่เลยแหละ แต่ว่าเนี่ยข้อเปรียบเทียบคือจะอยู่ด้านล่างนี้ ถ้ารีโวรุ่นกันก่อนนะครับ เขาจะเปลือยโชว์เหล็กหลังเบาะนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เขาก็ทำเป็นแบบที่ครอบอะไรให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ารีโวเนี่ยรางเบาะมันชอบเป็นสนิม เขาก็น่าจะแก้ไขจุดบกพร่อง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมไปดูกันต่อ
เอาแล้วลำโพงประตูแคปครับผม
ลำโพงประตูแคป
อ่า
ไม่มี
ครับ
นะครับ
ใส่
รุ่นเริ่มต้นจะไม่มีมาอารมณ์ประมาณว่าเหมือนตัว J ธรรมดารุ่นก่อนอะนะครับ จะมีก็ตั้งแต่ตัว E อันนี้ก็จะมีตั้งแต่รุ่นมิดอะไรขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็หาซื้อใส่เองได้เลยนะครับกันสั่นไม่มีมาให้นะครับคุณลูกค้าแล้วก็แม็กไลเนอร์เขาน่าจะเอาไปเป็นส่วนลดนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามอายุการใช้งานนะครับ ช่วงล่าง เดิมๆสวยๆจ๋าๆเลยนี่ ครับ <laughs> ท่อเดิมอะไรเดิมนะครับผมคือเรา อาจจะไม่ได้แบบบอกออปชันที่มันเยอะขนาดนั้นเพราะมันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับคุณลูกค้าเราให้ดูกันที่เรื่องของเลขไมล์ราคา แล้วก็สภาพว่ามันเดิมขนาดไหนนะครับ เนี่ยเดิมแบบทุกจุดเลยนะครับผม ล้อเดิมยางเดิม เดิมยันจุ๊บลมอ่ะนะครับลมยางข้างในเผลอๆเดิมด้วยนี่ เดิมยันเงารถนะครับนี่คุณลูกค้าเห็นเงาตกกระทบไหมครับมันก็เดิมอ่ะโอเคก็ข้างนอกอาจจะไม่ได้มีอะไรที่บายเยอะเราเน้นให้ดูความสวยความงามเป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถให้ฟังด้านนู้นนะครับ แล้วก็จะได้ดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม อ่ะ ก่อนที่ว่าจะมาดูเลขไมล์รุ่นนี้ย้ายแผ่นเพจแล้วนะ แผ่นเพจย้ายแล้วจะอยู่ตรงซอกประตูแคปฝั่งด้านคนนั่งนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อน เริ่มต้นที่ด้านบนก่อนเลย ไหนๆก็อยู่ข้างบนแล้ว ด้านบนครับคุณลูกค้าไม่มีร่องรอยการเจิมนะครับสภาพป้ายแดงยังไงสภาพคันนี้อย่างนั้นเลยถือว่าเนี่ยรถโอ้โหเหมือนไม่ค่อยได้ใช้ครับเลขไมล์มันแค่ 4,000 โลเองอะครับนี่ <laughs> ก็ยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับร่องรอยนี่คือไม่มีเลยนี่ครับเลขไมล์ยินดีนำเสนอ 4,000 โลถามว่าเลขไมล์แท้ไหมเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะว่าที่เราเนี่ย รถเลขไมล์หลักหน่วยเลขไมล์หลักสิบเลขไมล์หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเราขายมาหมดแล้วทุก เขาเรียกว่าอะไรทุกความมากน้อยของเลขไมล์ครับขนาดรถปีใหม่ไมล์ 200,000 300,000 นะเราก็จัดจำหน่ายมาแล้วเพราะว่าเรามีเรื่องของการรับประกันราคา การรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้านะครับเรื่องของพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็เรามีการตรวจสภาพจากบริษัทกูอินสเปคชั่นให้กับคุณลูกค้าด้วย เขาก็จะเช็คเลขไมล์เช็คต่างๆอะไรให้ได้นะครับ จอเครื่องเล่น touch screen นะครับผมมี
ชุด
บลูทูธ iPod อ๋อนี่มันก็หน้า home แล้วใช่ไหมโอเคใช่ นะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ รุ่นเริ่มต้นก็จะมีเสียบ USB iPod นะครับเสียบได้ ระบบแอร์ปรับ manual ครับผมช่องชาร์จไฟแยกฝั่งชัดเจนนะครับเกียร์ธรรมดา6 speed ครับผมส่วนที่เหลือก็เดิมทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้ก็ยังไม่ถึงระยะ ถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าถ่ายของเหลวนะครับเพราะว่าระยะแรกมันก็เข้าที่10,000 โลแต่ตอนนี้เลขไมล์มาแค่ 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับ
ถือว่าใหม่มากครับ
ใช่ใหม่แบบ ใหม่จริง
เออ
นะครับแล้วก็ รถใหม่ 700,000 กว่าวันนี้เหลืออยู่ 400,000 กว่าบาทนะครับผมก็ถือได้ว่าราคาหายไปเยอะเลยนะครับ รถใหม่ขาย 700,000 กว่าวันนี้ผมขายให้ลูกค้า 400,000 กว่าเท่านั้นนะครับ มาครับมาครับ มารับชมกันที่เครื่องยนต์กันต่อนะครับยังไงเวลารับชมคลิปวิดีโอรบกวนอย่ากอข้ามนะครับเพราะบางจุดเนี้ยมันสำคัญแล้วเดี๋ยวเวลาแบบคุณลูกค้ามันอย่างเช่นกอข้ามมาดูตรงเครื่องยนต์เอ้ยทำไมแผ่นเพจมันหายไปหรืออะไรเงี้ยนะครับซึ่งแผ่นเพจเราก็ให้ดูเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับผมว่ารถมันย้ายแผ่นเพจนะครับ เราไม่ได้ย้ายเองนะครับคุณลูกค้าที่ศูนย์เขาย้ายมาให้นะครับอ่ะก็ เครื่องยนต์เกียร์กล่องครับ warranty ศูนย์อะไรก็คงอยู่ครบแหละนะครับผมแล้วก็ที่เราเนี่ยก็มีรับประกันหลังการขายให้นะครับเนี่ยน็อตแก้มน็อตฝาเดิมทั้งหมดครับ สภาพโดยรวมสภาพเลขไมล์นะครับผมว่ามันสอดคล้องกันอย่างมากเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับผมได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงหลักกิโลเมตรที่14ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนครับผมไม่มีบวกแวตเพิ่มซื้อผ่อนนะครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีให้ถึงที่นะครับผมแล้วก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับมีบริการฟรีรถสไลด์ให้อีกด้วยนะครับผมในกรณีที่เกิดเหตุช่วยเหลือฉุกเฉินใดๆนะครับเรามีแถมให้อีกนะครับผมอ่ะก็ สนใจครับติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางด้านล่างนี้ ของ KR Smart Car นครปฐมของเราได้เลยครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้รับชมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ